โอ้ว้าว สวัสดีทุกคนวันนี้เราพาทุกคนมาเปิดกล่องของเล่นกันนะคะ นี่กล่องของเล่นของเรามีของเล่นใส่ถ่านมากมายเลย โอ้ นี่ตัวแรก เจ้าปลา ไหนปลาไปเลย นี่ โอ้โห ปลาน่ารักมากๆเลยอ่ะตัวต่อไปเต่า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 มีสี่ขาอู้ว้าว นี่ไปแล้วอู้อู้หู ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันเลย นี่เจ้าคิงคองโหทุกคนไปแล้วนู่นนะ เจ้าเต่าของเราไปถึงนู่นแล้วนะ ว้าว สุดยอดไปเลย เรามาดูตัวถัดไปกันเลยดีกว่า อันนี้คือ เจ้า อู้คนเสียงอะไร โอ้โห เจ้าคอกโคไดจิ๋วของเรา นี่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 มันมาแล้ว โอ้โห คอกโคไดไปได้หรือเปล่าอ่ะเราช่วยคอกโคไดไปดีกว่านี่ทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวถัดไปกันเลย เจ้าไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์อยู่ตรงไหนนะ ทุกคนมาช่วยลุ้นกันดีกว่า โอ้นี่ไงไดโนเสาร์โอ้ไดโนเสาร์หางขาดไปแล้วทุกคน โอ้โห นู่นพี่คอกโคไดไปแล้วนู่นทุกคนคอกโคไดไปแล้วนี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวถัดไปดีกว่า แม่วัวนม let's go เลย โอ้โห นู่นพี่เต่าสีขาของเราไปหยุดอยู่ตรงนู้นแล้ว ว้าว โอเค ทุกคนวันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ